สนับสนุนโดย นึกถึงกล้องวงจรปิดนึกถึงโควาทีวีพูบุฟเฟ่ดอกจัน357เฉพาะ AIS
การป้องกันการเกิดอัคคีภัยนั้นนะคะ นอกจากเราจะหมั่นตรวจสอบระบบไฟให้อยู่ในสภาพดีแล้วค่ะ การใช้เครื่องมือดับเพลิงก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่ช่วยลดการลุกลามการไฟไหม้ด้วยค่ะ
และเด็ดเรื่องดังในวันนี้นะคะ เราก็มีวิธีในการป้องกันการเกิดอัคคีภัยแบบเบื้องต้นมาฝากคุณผู้ชมกันด้วย แต่ว่าจะเป็นยังไงนั้นต้องไปดูกันค่ะ
ค่ะ
ถ้าเรารู้เรียนรู้ไว้หน่อยอย่างเงี้ยมันก็จะดีกว่าเพราะเวลาที่เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันสามารถช่วยตัวเราเองและช่วยคนที่เรารักหรือคนรอบข้างได้
วันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมวิธีการสาธิตการดับเพลิงเบื้องต้นนะคะ หากเกิดอัคคีภัยภายในบ้านของท่านนะคะ ซึ่งวิธีการนั้นนะคะไม่ได้ยากเลยค่ะ ไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ควรจะแยกประเภทของอัคคีภัยขึ้นมานะครับ ประเภท A เนี่ยเกิดจากไม้เสื้อผ้ากระดาษยางรถยนต์ 2 คือเพลิงประเภท B เพลิงที่เกิดจากน้ำมันหรือพวกแก๊ส เพลิงประเภทที่ 3 คือเพลิงประเภท C เกิดจากอุปกรณ์กระแสไฟฟ้าที่มีกระแสไฟฟ้าไหลอยู่ อีกประเภทหนึ่งคือประเภท D เกิดจากสารเคมีและวัตถุอันตราย
แก๊สซึ่งทุกบ้านต้องมีใช้หุงหาอาหาร
ครับ
ตรงนี้ที่มันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาพี่มีวิธีการจัดการยังไงบ้าง
เมื่อเจอเหตุการณ์เช่นนี้ไฟลุกไหม้ขึ้นที่สายแก๊ส LPG เราก็สามารถอุดที่ปลายสายเช่นนี้ก็ได้ วิธีการต่อไปคือวิธีการสะบัดสายอย่าหักข้อมือมาทางเข้ามาหาตัวเองหักข้อมือออกนอกตัวแล้วสะบัดลงเช่นนี้แต่สิ่งที่ไม่แนะนำก็คือไม่ควรเอาปลายสายนั้นจุ่มลงไปในน้ำจุ่มลงไปบนพื้นดินไม่มีประโยชน์เลย
ยังเคยคิดเลยแบบเฮ้ยถ้าไฟไหม้ขึ้นมาหนูจะทำไงเนี่ยคือหนูรู้อ่ะแล้วมันฉีดยังไงอะไรอย่างเงี้ย
สาธิตได้ดูวิธีการปิดวาล์ว3 นิ้ว 1 มือ จับที่กลุ่มกำบัง ย่อตัวลง มือขวา ลักษณะเช่นนี้นะครับข้อห้ามก็คืออย่าตื่นตกใจแล้วทำให้ถังล้มลง ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ถังล้มลงแล้วก็จะเป็นเช่นนี้ แต่ถ้าในกรณีที่เราไม่กล้าเรามีอุปกรณ์บางอย่างอยู่ยกตัวอย่างเช่นด้ามไม้กวาดไม้ถูพื้น เราก็ใช้อุปกรณ์เหล่านี้ แบบนี้ถ้าหากว่าเรามีเครื่องดับเพลิงประเภทนี้ ต้องการจะจัดการกับเพลิงที่ลุกไหม้จาก LPG นั้นง่ายมากๆตัวอย่างต่อไปนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ถูกต้องฉีดจนเครื่องดับเพลิงหมด ถังนี้ก็ไม่ดับแต่ถ้าฉีดเข้าที่ฐานของเพลิง แม้แต่นิดหน่อยเท่านั้นก็สามารถจัดการกับมันได้แล้ว
หากเกิดอัคคีภัยขึ้นในบ้านอันดับแรกตั้งสติก่อนอย่าตกใจ ข้อที่ 2 ก็ดูประเภทของเพลิงว่าเพลิงนั้นเกิดจากอะไร เช่นไหม้เสื้อผ้าไหม้อุปกรณ์ประเภทในห้องครัวอย่างนี้นะครับ ข้อที่ 3 คือเลือกวิธีการดับเพลิงครับ
ยังไงก็รณรงค์กันเยอะๆดีกว่าเพราะว่ากันไม่ดีกว่าแก้ถ้าแย่แล้วแก้ไม่ทัน
อัคคีภัยนะคะ ถือได้ว่าเป็นภัยใกล้ตัวค่ะ ที่คุณผู้ชมนะคะจำเป็นต้องทำความเข้าใจและเรียนรู้ถึงวิธีการดับเพลิงเบื้องต้นค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันและสกัดกั้นเพลิงนั้นนะคะ ไม่ให้ลุกลามและสร้างความเสียหายมากขึ้นค่ะ
เมื่อเราใช้เครื่องมือดับเพลิงนะคะและรู้จักการปฏิบัติเมื่อเกิดอัคคีภัยได้ดีแล้วนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือการมีสติค่ะ
ว้าวว้าวข่าวบันเทิงว้าวว้าววับวับจากทีวีพูบุฟเฟ่ดอกจัน357มาแล้วจ้าอ้าวณจุดนี้ขาเมาส์ในวงการเขากำลังซุบซิบเรื่องอะไรกันอยู่ ตามไปอัปเดตกันเลย ที่ดูทีวีพูไลฟ์ก่อนใครกับช่วง Talk of the Town แม่ก้อยเตือนก้าวต้องยืดอกพกถุงยางแฟนคลับตัวจริงเรื่องปาปารัสซี่ต้องไม่พลาดกับคลิปลับคลิปแรงอย่างนี้ ที่จะส่งเข้ามือถือคุณทุกวัน แค่กดดอกจัน357 พร้อมอัปเดตข่าวบันเทิงแบบอัดแน่นเริดเริดเป๊ะเป๊ะอย่างนี้หาได้ที่นี่ที่เดียวนะคะ ดอกจัน357 จ้า ดูปกสตาร์นิวก่อนลงแผงฉบับนี้ ได้มาริโอแต้ว คู่ขวัญมาแรง และอัปเดตข่าวปูไปยาช็อกจุกโผล่กลางงาน และสุดท้ายวันนี้วันเกิดการแก้วสุพรรณควอนซังวูรวมอวยพรพวกเขาได้วันนี้เลยนะคะ ส่วนพรุ่งนี้วันเกิดนาตาลีเดวิดฮิวโก้จุรจักรอวยพรพวกเขาได้หลังเที่ยงคืนของวันนี้ที่ดอกจัน357 เฉพาะ AIS ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของรายการ 9 มิลลิเมตรก็หมดลงแล้วค่ะ
There are no failures, only people who have given up.
คนเรานะคะไม่มีล้มเหลวค่ะ มีแต่จะล้มเลิกเท่านั้นค่ะ
ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์นิวโทรจีน่า ยาธาตุขาวตากระต่ายบิน กาแฟทรูสเลนคอฟฟี่ ทีพูบุฟเฟ่ดอกจัน357 นิตยสารสไปซี่และทีวีพูค่ะ
และสำหรับใครนะคะที่มีเรื่องราวและความสามารถพิเศษแบบแปลกๆค่ะ ก็สามารถติดต่อมาหาทางเราได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์
ค่ะ
027339000 หรือว่าจะติดต่อตามที่อยู่อีเมลข้างล่างก็ได้ค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ